สวัสดีครับมาพอกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำนะครับ
ครับ วันนี้ก็มาตรวจเช็คที่ตากสินสามสิบเจ็ดนะครับผมที่ถนนตากสินฝั่งธนวันนี้ พามาดูครับ น้ำไหลเต็มเลยโอ้ยังไงครับรั่ว เห็นไหมครับน้ำฉีดพุ่งขึ้นมาเห็นไหมครับ ตรง นี้นะครับบางท่านก็ไปมองว่าซิงคอรั่วบางท่านก็มองว่าหัวเรือนบนรั่วไม่ใช่นะครับตรงประเด็นนี้เป็นถังสแตนเลสเนี่ย เราต้องตรวจสอบดูดีๆนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น เอส เค มังอีถัง นะครับ ตอนนี้ก็มาตรวจเช็คดูรู้แล้วว่าเป็นที่ถังรั่วดูน้ำเต็มเลยครับ แบบนี้ลักษณะนี้ไม่ดีครับผมน้ำจะท่วมออกนะครับปล่อยไว้นานๆน้ำท่วมแน่นอน ท่วมบ้านของจะเสียหายนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้
ครับ เนี่ยลักษณะที่ว่าตรงข้างล่างเนี่ยทางที่ดีเราขันเนี่ยลองไว้หน่อยหนึ่งครับผม ลองไว้สักหน่อยหนึ่งเพราะว่า จะได้ จะได้ไม่ไปเยอะนะ นะครับผมเห็นไหมครับ
หาทางมาลองไว้นะครับผม ทำด้วยวิธีการนี้นะครับมันจะได้แบบ
กลับมาเบิ่งกันต่อครับผมซึ่งตัวนี้ผมก็ไปถอดมาจากบ้านลูกค้าดังที่ผมพาเฮ็ดนะครับ
น้ำเนี่ยจะได้น้อย
การถอดปั๊มมาซ่อมหรือถอดปั๊มที่จะมาเปลี่ยนถังไม่ว่าจะเอามาซ่อมเป็นเชื่อมถังก็ดีนะครับจะเปลี่ยนเป็นถังก็ดีนะครับในการที่เขาจะถอดเขาก็ต้องถอดน็อตสองตัวนี้ออกแล้วก็ด้านล่างอีกสองตัวนะครับผมแค่นั้นเองไม่ต้องไปตัดท่อนะครับผมไม่ต้องไปตัดท่อถ้าหากเขากัดตัดท่อปุ๊บเนี่ย มันยังเหมือนกับที่เขาเพิ่มงานให้เจ้าของอีกนะนะก็พูดง่ายๆว่าเขาจะต้องไปซื้ออุปกรณ์ก็ต้องมีการสิ้นสิ้นเปลืองอีกแน่นอนครับต้องไปซื้อกาวซื้อต่อตรงนะครับผมดังนั้นก็ต้องครับผมถอดอยู่บนนี้แล้วก็ถอดด้านข้างถอดน็อตออกแค่นั้นเขาก็ยกปั๊มมาใส่ได้แล้วนะครับผมก็มีเห็นหลายๆท่านครับที่ยกปั๊มมาในการ อ่าด้วยการใน ตัดท่อนะครับ บัดนี้เขามาเปลี่ยนถังบัดนี้ครับผมกับหลายๆคนก็อาจจะเห็นคลิปของปรีชาปั๊มน้ำนะครับในการที่เขาจะเปลี่ยนถัง นั่นมื้อนี้ก็คือเก่าครับผมมาเปลี่ยนถังอีกเบื้องอีกคือเก่าครับผม ถามว่า อาจารย์ถังสแตนเลสใบนี้คือไม่ใหม่อยู่ครับอาจารย์เนาะ อืมมันใหม่อยู่แต่ ในลักษณะที่ว่า หอยเพิ่นปั๊มลงไปเนี่ยจะเป็นหอยเป็นขอบมันก็ แตกแตกครับผม แตกก็ถือว่าใส่บ่ได้แล้วนะครับผม มีปัญหาแล้ว นะครับ ถามว่าไปเชื่อมไปอาก้อนได้บ่อาจารย์ พูดถึงว่าขั้นเท่าไปเชื่อมไปอาร์กอนมันก็ได้อยู่แต่มันหังเสียได้บ่โดนครับผมจะไม่ทนนะครับแต่บาง บางรุ่นหรืออาจเป็นบางยี่ห้ออาจจะนานอยู่นะครับผมการใช้ก็อาจจะนาน แต่ถ้าเกิดบางยี่ห้อก็ไปเชื่อมสามเดือนสี่เดือนก็แตกอีกทีนี้หนักกว่าเดิมอีกนะครับผมดังนั้น ถ้าหากจะให้มองก็ถ้าเกิด อยู่ตาม อัตราเงินของเราเนาะเงินของเราเยอะเราก็อยากจะจบครั้งเดียวเราก็เปลี่ยนถังนะครับแต่ถ้าเกิดปัจจัยของเราเงินของเรามีน้อยเราต้องการเซฟ เอาไปเชื่อมเป็นการดีที่สุดนะครับ ถอดกับลักษณะเดียวกันครับผมถอดกับลักษณะนี้นะครับ ก็ถอดเสร็จแล้วเราก็ จะค่อยงัดแงะออกมานะครับเด้ออันนี้ก็เป็น ของไอตัวสาย สายไปครับผม นะ นะครับ อันนี้ก็หลายท่านอาจจะดูจะรู้ไปแล้วบางท่านก็เก่งไปแล้วครับผมแต่บางท่าน ยังไม่เก่งยังเพิ่งเข้ามาดูครับผมก็ต้องตามนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตัว Air Charger นะครับอันนี้เราน็อตออกหมดทั้งตัวแล้วนะครับ ตัว Pressure Switch แล้วก็หมุนออกนะครับผมหมุนหยุดตรงนี้ นะครับหมุนออกนี้ อ่าหมุนออกเสร็จเรียบร้อย น็อตตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ นี่เราก็ยกออกเลย ต้อง ออกแล้วครับ น้อย ถามว่ามันแตกมาอะไรตรงไหนครับอาจารย์ ลองในขอบเนี่ย แตกยาวเลยครับผม แตกยาวเลยตรงนี้ เลยไปเชื่อมไปอะไรก็ไม่อยู่หรอกครับผมเพราะว่ารุ่นนี้เขาจะ มีการ ปั๊มลงไปครับ ไปก็ถอด ฐานนะครับผม แต่ท่านก็จะถามว่าอ้าว เปลี่ยนแล้วใช้แบบไหนครับอาจารย์ ก็ คุณลูกค้าท่านก็บอกว่าใช้สแตนเลสแหละเพราะว่าเขา ชอบต้องการน้ำสะอาดสะอาดเพราะถังสแตนเลสน้ำสะอาดจริงๆครับผม น้ำสะอาดเขาเลยบอกว่าขอใช้เป็นสแตนเลสเหมือนเดิมแต่อาจจะเป็นต่างยี่ห้อคนละยี่ห้อนะครับผม เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ส่วนรูข้างตัวนี้ เราต้องเอามา แปะเข้าตามเดิม รูเดิมของเขานะครับ แล้ว ตรงนี้จะไม่มีปั๊มจะไม่มีกากบาทนะครับ มาก็ประกอบเขาเลยครับผม ใส่น็อตฐาน นะครับ ใส่น็อตฐาน เสร็จ เรียบร้อยทีนี้เราก็หมุนน็อตด้านบนออก เอาให้ละเอียดไปเลยครับผม ให้พ่อบ้านแม่บ้านทำได้เลยนะครับแม่บ้านก็ทำได้นะครับแบบนี้แม่บ้านทำได้เฉยเลยนะครับเอาจริงๆครับผมแม่บ้านทำได้เลยอย่างนี้ ปึ๊บ วางน็อตไว้นะครับ ตรงนี้เราก็ เก็บ งานสักหน่อยหนึ่งนะครับผม เก็บพันเกลียว เก็บไว้ทำไมครับอาจารย์ ตรงนี้เป็นการดีที่สุดครับผมเรามีเราก็เก็บไว้ถ้าเกิดเราไม่มีก็ไม่ต้องใช้ขอให้มีลูกยาง นะครับที่มากับอะไรตัวนี้ขอให้มีนะครับ ถ้าเกิดเรามีเทปพันเกลียวเราก็เก็บไว้เป็นการดีที่สุดเก็บงานไว้นะครับ ครับ ต่อไป ตัวมอเตอร์ ตรงนี้ สังเกตเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะมีคราบน้ำเนี่ยสังเกตเห็นไหมครับ ตรงนี้หลายท่าน บอกว่าแก้ไขแบบไหนครับอาจารย์ บางที่เขาก็มีโอลิงให้แต่บางที่ไม่มีแต่ตรงจุดนี้ ปรีชาปั๊มน้ำจะไม่มีว่าของมันขาดนะครับดังนั้นปรีชาปั๊มน้ำ วิธีแก้ นี่เลยครับ เทปพันเกลียว มาเลยครับ ทำยังไงครับอาจารย์มาเลยทำอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ วางตามนี้เลย แล้วก็พันตามนี้ นะครับ ให้แน่นครับผม ดึงให้แน่นๆ เนี่ย ก็นูนขึ้นแล้ว เห็นไหมครับ หลักๆเลยคือตรงเนี้ย มันแบนนะครับเขาเรียกว่าการใช้งานมันก็ต้องแบนลงไปแล้วทำอย่างนี้เราก็จะพันให้นี่ตรงให้ขอบนี้มันหนาขึ้นนะครับ แล้วเราก็ต้องพันยาวๆไปเงี้ยเผื่องานไว้นะครับ เนี่ย แล้วก็ เสร็จที่เรียบร้อย ใช้ซิลิโคนสักนิดนึงนะครับ ใช้เพื่ออะไรครับอาจารย์ให้มันลื่นนะครับเวลาใส่เข้าไปจะได้ลื่นนะครับ ซิลิโคน นี่ครับผม ซิลิโคนดำๆนี่แหละนะครับ เวลาเราใส่ลงไปมันจะได้ลื่นนะครับผมเดี๋ยวอย่างหนึ่งเราก็จะได้เก็บงานไว้อย่างดีเลยนะครับ เนี่ย ช่วยเก็บงานได้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เสร็จที่เรียบร้อย เนี่ย คราบน้ำตรงนี้จบแล้วไม่มีแล้วนะครับ อัดเข้าไปเลย แค่นี้เองครับตรงนี้ก็จบแล้วส่วนตรงนี้เราใช้โอลิงเส้นเส้นใหม่นะครับผมใช้โอลิงวงใหม่นะครับอย่าใช้ตัวเก่านะครับตรงนี้แต่ผมเปลี่ยนไปแล้วครับ ตัวเก่าอยู่นี้แบน ทิ้งเลยครับผม เสร็จลักษณะนี้ หันลงเลย ครับ ปึ๊บ กับ ตรงเนี้ย เราไม่ตรงเราก็หมุนหมุนหานะครับ ก็ลงได้แล้ว เห็นไหมครับตรงนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วฝั่งนี้ล่ะอาจารย์ฝั่งนี้ก็ตัว Air Charger เราหมุนเข้าเลย นะครับหมุนเข้าเลย อืม เสร็จเรียบร้อยฝั่งนี้ตัว pressure แล้วก็ หมุน ย้อนสักหน่อยหนึ่ง ย้อนไว้ก่อน ครับจะได้หมุนง่ายๆ ก็หมุนเข้าเลย ตัว pressure switch หมุนยากนิดหนึ่ง แล้วหมุนก็ลงไปเลยครับ ใช้มือหมุนก็ใช้ได้แล้วนะครับ ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงหนักๆใช้ คีมลุงคีมล็อกไม่ต้องครับผม นี้เราก็เข้าน็อตกันเลย น็อตเนี่ยเราให้จับตรงขามอเตอร์ก่อนนะครับ เขาจะได้แน่น
ครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็เข้าตรงด้าน
แล้วก็
ชิ้นอื่นๆเราก็ค่อยกด
ตรงขามอเตอร์เนี่ยด้านหลังเนี่ยตรงตูดมอเตอร์เนี่ยเข้าก่อน
ตามทีหลัง ครับ
พอเข้าน็อตตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็กดลงตรงนี้เราก็กดลงเข้าตามรูปนะครับ แล้วก็ ต่อเลยครับ ใส่น็อต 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 ลองดูนะครับผมลองศึกษาลองทำดูนะครับพ่อบ้านแม่บ้านก็ทำได้นะครับผม ก็มีหลายๆท่านเลยโทรมาบอกขอบคุณอาจารย์ปรีชาทำได้แล้วจ้ะดิฉันทำได้แล้วจ้ะบอก ผมดีใจมากเลยครับท่านอยู่ น่าอยู่แถวคลองหกหรืออะไรผมไม่มั่นใจครับ ทำได้แล้วอาจารย์ปรีชาก็บอกโทรมา เดียนทำได้แล้วเดียนทำได้ <laughs> ผมก็อะไรนะเดียนเดียนเนี่ยอ๋อคำ เก่าๆเขาพูดกัน นะครับ อันนี้เราก็เข้าน็อตตรงนี้ ให้สมบูรณ์แบบนะครับ เสร็จเรียบร้อยตรงจุดนี้ แล้วถามว่าตรงนี้อาจารย์มันชอบรั่วเวลาเราทำเนี่ย ตรงนี้เลยประเด็นสำคัญนะครับ เก็บงาน เก็บแบบไหนอาจารย์เก็บงานอ่ามามาดู เนี่ยตะไคร่เนี่ย มันจะรวมนะครับการใช้งานของเขาก็จะรวมแล้วก็ใช้เทป พันเกลียวพันทับลงไป สามรอบสี่รอบ เก็บปุ๊บ นี่เข้าไปแล้ว ทีนี้แน่นปึ๊กเลยนะครับตรงจุดนี้ หลายท่านเลยโทรมาถามแก้ไม่ได้สักที หมุนจนฝาครอบเกลียวแตกหมดนะครับ อย่างนี้ทำที่ปรีชาพาทำเลยครับนี้ นะครับผม สำเร็จแล้ว นะครับ นี่ครับ ส่วนตรงนี้ เราก็ต้องทำเช่นเดียวกันเพราะว่ามีการขยับแล้วนะครับ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรมากครับผมแค่นี้เองท่านก็ทำเป็นแล้วเก่งแล้ว มีเงินในกระเป๋าตังค์อีกเยอะเลยครับผมเพราะว่าเรา ลด <laughs> ลดต้นทุนได้เยอะเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียค่าช่าง นะครับ ส่วนด้านล่างมันก็จะมีฝาปิดด้านข้างแล้วก็ถอด ประกบเข้าตามเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้เสร็จเรียบร้อยครับกับร้านปรีชาปั๊มน้ำตัว Air Charger นี้ตัว pressure อยู่ตรงนี้ นะครับทางน้ำเข้า ทางน้ำออกอยู่ด้านล่าง ผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านทุกกำลังใจทุก เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาใหม่หรือเพิ่งเข้ามาดูหรือจะเป็น เก่าๆครับ เอฟ ซี เก่าๆผู้ที่ท่านที่ให้กำลังใจก็บอกว่า เอฟ ซี ติดตามนะท่านนี้ท่านนี้ผมจำได้เลยครับผมท่านติดตามอยู่เนี่ยจริงๆผมก็ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและขอขอบคุณในทุกคอมเมนต์นะครับผม ถ้าหากผมไม่ดีนะตรงจุดไหนผิดพลาดตรงจุดไหนประการใดก็บอกปรีชาปั๊มน้ำหรือติเตียนมานะครับผมส่วนปรีชาปั๊มน้ำไม่มีอะไรให้มีแต่ความดีและความซื่อสัตย์และความมีเมตตาซึ่งกันและกันนะครับผมไม่หวังสิ่งใดตอบแทนไม่หวังอะไรมากไปกว่านั้นถามว่าปรีชาปั๊มน้ำมีอะไรขายไหมมีครับผมทุกชิ้นส่วนของปั๊มน้ำท่านจะสั่งก็อยู่ตรงหัววิดีโอครับผมก็จะมี ไอ ดี ไลน์ขึ้นก็สั่งได้ครับผมราคาก็ตามท้องตลาดนะครับผมผมก็มีแค่ค่าบวกค่าส่งค่าอะไรแค่นั้นเองครับผมผมไม่หวังสิ่งใด บ่หวังรวยนะครับผมบ่หวังรวยข้างหน้าก็คือว่าเอาแค่พออยู่พอกินไม่คิดสิ่งใด เยอะไปกว่านั้นเอาแค่ พออยู่ได้นะครับจะไปหวังเงินรวยลาภยศนั้นไม่เอาครับไม่มีความคิดแล้วรู้จะรวยไปตรงไหนแล้วเอาแค่พออยู่พอกินพอรอดไปพองานก็พอแล้ว ผมเอาวิชาความรู้ตรงจุดนี้สื่อให้กับทางด้านออนไลน์ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียลนี่แหละนะครับผม ท่านลองศึกษาดูนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เป็นหนทางที่ดีสำหรับท่านแต่สมัยผมไม่มีหรอกแบบนี้มีแต่ทีเอมีแต่ โทรศัพท์ขาวดำนะครับส่วนวันนี้ปรีชาปั๊มน้ำแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่สวัสดีครับ